สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ Khawnorkna มาชวนพี่ๆน้องๆ เดินไป เดินไป ที่สถานีรถไฟนะคะ ไป ไป จะไปร้านจีนกันขึ้นขึ้นรถไฟฟ้าค่ะพี่พี่น้องๆค่ะ ตอนนี้ Khawnorkna ออกมาจากบ้านแล้วค่ะ ไปเดินกันไปดูกับพี่น้องค่ะ Khawnorkna รู้สึกว่า อยากชวนพี่ๆน้องๆเดินกันไปค่ะ ตอนนี้ Khawnorkna มาถึง สถานีรถไฟฟ้าแล้วนะคะพี่น้องค่ะ เรามาเช็คดู เรามาเช็คดูบัตรนะพี่น้องค่ะว่า มันจะมีเงินอีกไหม วางไว้ตรงนี้ บัตรเติมเงินนะคะ แล้วก็กดนะพี่น้องค่ะ กดไป อ๋อยังมีอีกค่ะพี่น้องค่ะไม่ต้องใส่นะคะ ถ้ายังมีอีกก็ไม่ต้องใส่ ไม่ต้องเติมเงินนะคะ เราก็เอาออกมาเลย ทีนี้ก่อนเราจะเข้าไปเรา เช็คบัตรเราก่อนนะคะ บัตรเราก่อนแล้วเราเราก็เข้าไปค่ะพี่น้องค่ะ แต่รถยังไม่มานะคะ ขออีกหนึ่งนาทีค่ะพี่น้องค่ะ คอยก่อน ให้ดูรอบๆนะ <laughs> วันนี้ไม่มีไม่มีแดดค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> ดูรอบๆสถานีรถไฟซึ่งซึ่งไม่ไกลจากบ้าน Khawnorkna นะคะประมาณห้าร้อยเมตรค่ะ อีกหนึ่งนาทีเดี๋ยวรถไฟฟ้าเข้ามาแล้วนะคะพี่น้องค่ะมาแล้วค่ะพี่น้องค่ะเราไปกันเลยเนาะ เดี๋ยวให้มันจอดแล้วเราก็เข้ากันไปเลย ไปตอนนี้ Khawnorkna ก็เข้ามาในรถในรถไฟฟ้าแล้วนะคะพี่น้องค่ะดูบรรยากาศข้างในหน่อยหนึ่งนะ ไม่ค่อยช่วงนี้ไม่มีคนค่ะสี่โมงดิตึง Khawnorkna ออกมาก่อนไงคะ เพราะว่า พอห้าโมงหกโมง คนเต็มหมดเลยนี่ประมาณนี้ข้างในรถไฟฟ้า ที่เนเธอร์แลนด์นะคะ แต่เวลานั้นรถคันนี้ถ้าไปในเมืองรอตเตอร์ดัมนะคะพี่น้องค่ะมันจะเข้าไป ใต้ดินนะมันจะลงใต้ดินแต่ไปฝั่งนี้ไม่ลงใต้ดินมันอยู่บนดินนะคะ นี่ประมาณนี้นี่ที่นั่ง ที่ยืนประมาณนี้นะคะพี่น้องค่ะนี่ Khawnorkna ก็ออกมาจากสถานีรถไฟแล้วนะคะพี่น้องค่ะ เวลาออกมาบัตรนี้ก็ต้อง check out นะ check in check out นี่อย่างนี้มันก็เอาแล้วค่ะพี่น้องค่ะ แล้วเราก็เดินกันไปที่ ที่อาเซียซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ นี่ประมาณนี้นะคะ ตอนนี้ข้าวนอกนาเข้ามาถึงที่ ที่ร้านเอเชียซูเปอร์มาร์เก็ตโอเรียนทาวน์แล้วนะคะพี่น้องค่ะ เราเข้าไปข้างในกันเลยค่ะพี่น้องค่ะ ไปดูว่ามันมีอะไรมั่งนะคะ เอาตะกร้าก่อน ไหนก็ดูมีผักมีอะไรเยอะแยะหมดเลยค่ะพี่น้องค่ะ ดูซิว่ามีผักไทยอะไรมั่ง นี่มีพริกเห็นไหมแพง มี ทุกอย่างค่ะพี่น้องค่ะ ขมิ้นก็มีโน่นนี่นั่นมีทุกอย่างค่ะ พวกผักนะคะ พวกขนมก็มีค่ะพี่น้องค่ะ sorry <laughs> นี่ ตะไคร้ก็มี มีทุกอย่าง มะระ มะเขือก็มีค่ะพี่น้องค่ะ พวกมะพร้าวนะมะพร้าวที่กะทิที่ไว้แกง มีทุกอย่างเลยค่ะพี่น้อง นี่แต่เดี๋ยวนี้แพงแล้วนะ เดี๋ยวข้าวนอกนาจะเดินไปดูที่ ที่ ที่ข้าวนอกนาจะไปซื้อแผ่นกระดาษลุมเปียนะคะพี่น้องค่ะ นี่ มีอย่างนี้นะคะ เดินไปดูที่ กระดาษลุมเปียนะ ก็มีบะหมี่สำเร็จรูป มีโน่นมีนี่มีทุกอย่าง แผนกเส้นนะคะพี่น้องค่ะ นี่แผ่นลุมเปียนะคะพี่น้องค่ะที่เก้านอกนาจะทำลุมเปียนะคะวันนี้เนี่ยมันมีแผ่นเล็กแผ่นใหญ่นะคะพี่น้องค่ะ มีหลายอย่างมีหลายสิ่งหลายอย่าง ที่เราเอาไว้ทำอะไรนะ พวกเอ่อห่อซุปห่ออะไรอย่างเงี้ยหมูสับไว้ใส่ซุปอะไรอย่างเงี้ยห่อหมูสับอะไรอย่างเงี้ย มีทุกอย่างค่ะพี่น้องค่ะ นั้นเราหยิบนั้นเข้านอกนาหยิบเอ่อ แผ่นลุมเปียแล้วเราออกกันไปเลยนะคะพี่น้องค่ะ นี่ แผ่นเล็กแผ่นใหญ่เนี่ย กับพี่น้อง หลังจากไปซื้อของมาทำลุมเปียได้แผ่นลุมเปียมาข้าวนอกนาก็มาถึงบ้านแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังผัด เนื้ออกไก่ ลุมเปียไส้ใส่ไส้ไก่แล้วก็ เอ่อ อะไรนะ เอ่อ แครอทแล้วก็ผักกาดขาวนะคะ แล้วก็วุ้นเส้น แต่ต้องผัดเนื้อไก่ให้มัน มันสุกก่อนนะคะพี่น้อง แล้วก็ใส่แครอทลงไป ขอให้เนื้อไก่สุกก่อนค่ะพี่น้อง กำลังเดือดเลยค่ะพี่น้องค่ะ ตอนนี้ไก่ก็สุกแล้ว ก็ใส่ เอ่อ เครื่องปรุงเรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำปลา น้ำตาล เอ่อ น้ำปลาหน่อยนึง ซีอิ๊วขาว แล้วก็ตอนนี้ข้าวนอกนาก็ ลงไอ้นี้เลยค่ะ วุ้นเส้น ใส่วุ้นเส้นลงไปเลยค่ะพี่น้องค่ะ ใส่วุ้นเส้นลงไป ทำง่ายๆนะคะ วุ้นเส้นแล้วก็ตามด้วย ตามด้วยนี้เลยค่ะพี่น้องค่ะ เอ่อ ผัก กะหล่ำขาวค่ะ แต่แครอทข้าวนอกนาได้ได้ต้มเอาไว้พอมัน พอเดือด เอ่อ พอมันพอน้ำเดือดแล้วนะคะ แครอทอ่ะ ข้าวนอกนาต้มแครอทแล้วนะคะ พอใส่ลงไปแล้วก็ ใส่ลงไปทีเดียวเลย เดี๋ยวก็คนๆก็ได้แล้วนะ ลุมเปียเนี่ย ใช่ลุมเปียนี้ไม่ต้องผัดอะไรที่มัน สุกมากนะคะพี่น้องค่ะ ทำง่ายๆนะคะ สูตรใครสูตรมันนะคะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวก็เอานกนามาดู คนๆดูนะ ค่ะพี่น้องไส้ลุมเปียของข้าวนอกนาสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเวลาเราผัดไส้ลุมเปียนี่ไม่ให้มันแฉะนะพี่น้องค่ะ มันต้องแห้งนะคะ มันต้องแห้งแล้ว ถ้ามีน้ำแล้วแผ่นลุมเปียมันจะเปียกเราห่อไม่ได้นะคะ แล้ว เวลาก่อนเราจะห่อมันต้องเย็นก่อนนะคะ ไส้มันเนี่ยแต่ตอนนี้ก็เย็นเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องค่ะห่อได้เลยค่ะเราไปห่อกันค่ะค่ะพี่น้องค่ะเรามาห่อลุมเปียกันเลยค่ะพี่น้องค่ะนี่ ใส่แล้วก็ กดเข้ามา ในตัวเรานะแล้วก็พับอย่างนี้ค่ะพี่น้องค่ะพับอย่างนี้ แล้วก็ม้วนไปค่ะม้วนไปพี่น้องค่ะ ม้วนไปนี่ให้สวยนะ ม้วนไปนี่นี่นี่แล้วก็ต้องมีไข่เอามาแปะเป็นกาวนะติดนะพี่น้องขานี่ ติดเป็นกาว นี่ นี่อย่างนี้ สวยไหมคะพี่น้องขานี่ โอเค เดี๋ยว Khawnorkna ให้ดูแล้วนะว่าห่อยังไงเดี๋ยว Khawnorkna จะไปทอด แล้วมาลองชิมกันดูนะคะ สต็อปมาได้ ตอนนี้ Khawnorkna ห่อเสร็จแล้วนะคะพี่น้องค่ะ แล้วเราใส่กล่องไว้อย่างนี้นะคะพอใส่กล่องไว้อย่างนี้ใส่ห้องฟิตได้เลยค่ะพี่น้องค่ะพอพอจะเอามาทอดกินกี่อันก็เอาออกมาสองอันก็ออกมาสามอันก็ออกมาใส่ได้เมื่อไหร่เราจะเราจะเอาออกมาทอดกินก็ เอาออกมาเลยค่ะใส่ในในในฟิตเอาไว้เลยค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะพี่น้องค่ะ Khawnorkna ทอดลุมเปียเสร็จแล้วนี่ดูสิอร่อยมากเลยพี่น้องค่ะมาเรามาชิมกันเลย เรามาชิมกันเลยกับพี่น้องค่ะ ใส่ใส่นี่หน่อยนึงใส่ซอสหน่อยนึง ชิมดูสิ อืม อืม อร่อยมากๆค่ะพี่น้องค่ะไปทำตามกันดูนะคะ ขอบคุณค่ะที่รับชมคลิปของ Khawnorkna อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อัพ subscribe ด้วยนะคะพี่น้องค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ